ฮะ วันนี้ ไม่มีทริปไปไหนนะจ๊ะ แต่จะมา รีวิวสินค้าตัวหนึ่งไม่ได้เป็นโฆษณากับเราไม่ได้ออเดอร์อะไรแค่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยสั่งมาดู แล้วก็เพิ่งแกะกล่องมาเมื่อกี้สักพักก็เริ่มประกอบอะไรไปแล้วแหละ แต่ว่า เราอยากรู้ว่ามันใช้งานจริงเป็นไง เพราะมันโฆษณาไว้อะแบบโอ้โหโหดมากนั่นก็คือนี่ เขาบอกว่ามันเป็น ปืนฉีดแบบ ไร้สาย ปืนฉีดแบบไร้สายก็คือว่าเหมือนกับเครื่องฉีดน้ำแรงอะแต่ไม่รู้มันจะแรงป่ะดูวัสดุมันก่อนนะ แม่บ้านบอกแล้วว่ามันดูกองแก๊งพลาสติก <laughs> เราดูก็กองแก๊งจริงๆไง มันก็จะมานี่ครับมันจะมีนี่ แบตเตอรี่มาให้2ก้อน2ก้อนอย่างนี้ ออกไปก่อน แล้วก็หัวต่อตัวนี้จะเป็น ต่อที่ปืนนะก็จะมีหัวเปลี่ยนให้ มี2หัวนี่เปลี่ยนอย่างนี้เป็นแบบ ปลดเร็ว2ตัวก็คือแบบกระจายกับแบบฉีดแรงๆเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น หัวฉีดโฟมถังฉีดโฟม ไม่รู้มันจะเป็นโฟมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาลองดูกัน ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จเนาะติดมาให้เลยเป็นที่ชาร์จแบบเสียบนะครับไม่ได้เป็น ฮับชาร์จไม่ได้เป็นอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ผมก็ประกอบไปแล้วแหละก็คือเป็นตัวที่ต่อเข้ากับตัวปืนเลย ประกอบง่ายมากครับก็คือว่าเอาสายยางใส่ ใส่ตรงนี้ ใส่พอใส่ปุ๊บ เห็นไหมพอเข้าตรงนี้แล้วก็หมุนมันก็จะแน่นเลยก็จะไม่มีหลุด ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวตะแกรงกรองน้ำนะเป็นตัวตะแกรงที่ไว้สำหรับกรองน้ำว่า กันพวกอะไรสกปรกเข้าไป อย่างหนึ่งคือไม่ต้องต่อสายยางเข้าปืน ใช้น้ำเป็นถังได้เลยก็คือว่ามันมีตัวปืนอ่ะมันเป็นตัว เหมือนกับไดสูบน้ำขึ้นมาได้ด้วย ก็คร่าวๆอุปกรณ์มีประมาณนี้แล้วก็คู่มือ ซึ่ง อ่านไม่ออกสักตัว เดี๋ยวเราจะไปทำการฉีดให้ดูว่า มันแรงหรือเปล่าเดี๋ยวประกอบก่อน แต่ตัวนี้ที่จะลองให้ดูก็เพราะว่า ผมลองชาร์จแบตไว้แล้วนะเอาแบบแบตเต็มๆเลยแล้วก็ แบตแรงๆเลยดูว่าแบตเต็มแล้วมันฉีดแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยว ก็ต่อสายเนี่ยสายที่ผมบอกต่อง่ายมากเนี่ยต่อเข้าตรงนี้ พอเราประกอบเนี่ยจะเนี่ย เห็นไหม ปุ๊บพอดันสุดปุ๊บปล่อยอยู่แล้วครับ วิธีใช้ง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรเมื่อกี้ต่อให้ดูเลยใช่ไหมต่อเข้าไปปุ๊บอันนี้ก็หย่อนลงไป หย่อนลงไปในถัง หย่อนให้น้ำลงไปในถังหย่อนลงไปในถังน้ำพูดผิด เสร็จแล้วตัวหัวเนี้ยเราก็เลือกใช้เดี๋ยวผมจะลองหัวแบบเป็นฝอยก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไง แบตเตอรี่ต่อเรียบร้อย เดี๋ยวลองฉีดดูก่อน ไม่ออก อ๋อ มันปั๊มน้ำอยู่ สักพักนึงก่อน โอเคมาแล้ว มันก็โอเคนะ คราวนี้จะลองแบบหัวฉีดแบบเปลี่ยนหัวฉีดดูนะหัวที่มันฉีดที่เขาว่าแรงนักแรงหนา ลองดู ใกล้ๆ หลังจากทดลองใช้ตัวนี้ดูแล้วนะ ก็แรงระดับหนึ่งอ่ะถือว่าแรง ของตัวมันเนาะ จะไปเปรียบเทียบกับเครื่องใหญ่ไม่ได้ก็ ถ้าเอามาล้างรถแบบเมื่อกี้หรือว่าล้างหน้าบ้านล้างมอเตอร์ไซค์ ล้างแอร์เองอะไรเองผมว่ามันก็เหมาะนะมันก็ใช้ได้แต่ถ้าจะให้ล้างรถยนต์ผม ไม่แนะนำเพราะว่า คงจะเหนื่อยหน่อย <laughs> สู้ไอ้ตัวเครื่องใหญ่ๆไม่ได้เพราะรถยนต์มันค่อนข้างจะกว้างนะ เวลาฉีดฝากระโปรงฉีดอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะกว้างเลย ซึ่งมันก็ได้เฉพาะทางระดับหนึ่งนะในส่วนตัว ไม่ได้การันตีเลยในส่วนตัวที่ผมคิดเองส่วนใครจะสะดวกแบบไหนสะดวกแบบนี้จะลองซื้อมาใช้ก็ลองดูนะ ก็ทั้งชุดอย่างที่เห็นว่ามีแบต2ก้อนมีตัวฉีดฟงฉีดโฟมมีไอตัวหัวเปลี่ยนนี้มาด้วย อยู่ที่700จำ ไม่แน่ใจนะน่าจะ750ประมาณนี้ฮะได้แบตมา2แบตเตอรี่มา2ก้อน แล้วก็อุปกรณ์อย่างที่เห็นแต่รวมค่าส่งด้วย ผมจ่ายไป800บาทมันทอนมา10บาทอ่ะ มีหลายเจ้าครับไปหาดูถ้าสนใจนะอันนี้ลองมาฉีดให้ดูเฉยๆว่า มัน ก็แรงในระดับหนึ่ง อ่ะ แต่มันไม่ได้แรงแบบที่ในเพจเขาโฆษณานะที่ยิงแบบฟูดมันไม่ถึงระดับนั้นอ่ะ คือเราเห็นในโฆษณาว่ามันเราก็เลยลองดูใครจะซื้อก็ลองดูครับลองดูคลิปนี้ว่า ตอบโจทย์คุณไหมที่จะใช้ในงานอะไรมั่งแต่อย่างที่บอกถ้าล้างรถยนต์ก็จะเหนื่อยนิดนึงเนาะโอเค